สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มา react ภีมไท EP สอง
เรามา EP สองกันแล้ว
EP สองมาเสิร์ฟละ เรามาเริ่มส่องโมเมนต์ภีมไทกันต่อเลย อะไรนะ
พี่จะล้มอยู่แล้วพีม
คืออะไรคือพิมพ์เติมเหรอ เฮ้ย คู่นี้เป็นอะไรอะ่ะ
ทีมไทยทุกคน
โอ้ที่เราเคยเห็นพีมไปหอมแก้มไทยในบัสซิ่ง EP ที่เขาแข่งทำ challenge เป็นกลุ่มกันจำได้ป้าที่ว่ารีวิวอาหาร
อืมอืม อืม
แล้วเขาอยู่ข้าวแล้วพีมไปไปจุ๊บแก้มไทยแล้วฉันตกใจอะ
อื
อ๋อ
ม
คือต่างคนต่างติด skinship เลยคุณอะ
อืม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 ครับพรีมแคปชั่น
คือเขาติดเหรอ
พีมกับอะไรก็อร่อยปะวะพีมหล่อเกินกูจะบ้าอืมไม่อยากคิดถึงพีมโตขึ้นเยอะกว่านี้เลย
แล้วพิมพ์แบบทำเล่นเล่นใส่ตรงสายตามันเข้าใจปะเนี่ยคือสายตาพิมพ์
อืม
พิมพ์แบบสายตาแบบทันทันเลนเจ้าชู้อ่ะ
อย่างนี้อ่ะ พีมคืออย่างนี้อ่ะ
โอ้ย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 นานโดนเติมเลย
เอ้า
บ้า
จริง ๆ จงใจ จริง ๆ จงใจไปนอน จงใจเค้งอ่ะ
อันนี้ยังไม่เห็นปะอืม
อืม ถ้าไทยเขาเขาเขาขึ้นชื่อเรื่องแบบนี้นะ
ทำไม ทำไมทำไมทำไม มันเป็นเรื่องปกติใช่ปะ
อืม
กูก็ไม่รู้จะพูดกี่รอบแล้วคำเนี้ยมันเรื่องปกติ
คือไทยชอบจุ๊บมากอะโกรธไหลอ้วนอ๋อ
อ๋อเขาแนะนำมาว่าถ้าเราค้นหาแฮชแท็กแบบเนี้ยจะขึ้น
อืม
ถ่ายอะไรฟิล์มหมดแล้ว
ไทยย่าย่าคือไทย
จะ
EP สิบตัวติดกัน อยู่นะน่ารักจังอ้วน
อ๋อ
อ๋อ ที่เขาได้กล้องกล้องด้วยกันปะใช่ EP นี้ปะใช่ดิเขามีกล้องคู่กันอยู่
อ่ะ
เนี่ยปะ
อ่าอื
อ
ม
ื
เออเราแอบฟินกันในวีสิบเยอะ
ม เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยที่แบบอย่างเงี้ยจำได้ปะ
อืมจำได้ แอบฟิน
คนเรามีรีแอคบัตด้วยนะ EP นี้
อืมคำตอบคุณบอกของผมเป๊ะอะแค่มาคนที่เราสำหรับวันนี้เป็นวันที่โรแมนติกมากอุ้ย
ไปด้วยกันดิ
อืมหนุ่มใต้
มันหล่อจริงนะ
อืม
อ่าครับนี่มาดูครับสุดหล่อบอกต่อ
แล้วสดแบบสดจริงอะ
แล้วพอจับภาพปุ๊บกรี๊ดกันเลยอ่ะครับ
จริง
โอ้โห
อืม
คนที่คุณก็รู้ว่าใคร โอ้ทะลุจอเลยอะ
ถ้าทีมทีมชอบทำหน้าแบบนี้นะแบบมองกล้องทีแล้วมองนี่แล้วหันมายิ้มอะแบบ step อะแล้วมีคนเดียวที่ทำแล้วแบบเหมาะ
อืม แล้วมันกระชากใจน่ะ
อืม
โอ้โหและนี่ครับโอ้โห
เอ้ย
นี่มาดูครับสุดหล่อบอกต่อ ใครแล้วพอจับภาพปุ๊บกรี๊ดกันเลยอ่ะ
อื
อืม
ม
อันนี้คือเรามาส่องแอค peemthai เลย แบบเราบังเอิญเจอมากขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปน่ารักน่ารัก
เป็นของช่องพี่ ภีมไทยทุกคนใครเมน ภีมไทย พี่คนนี้เลย ดูมือไทย
มือสวยจัง ผิวดีละ
อืม
ทำไมกัดกันเหรอ แย่ง
อย่าแย่งกันลูก
อืม
อื
โอ
ม้
ยพ่อแม่ลูก เอ้ย
ทำไมถึงชื่อกดไหลอ้วนนะ
ไม่รู้อ่ะน่ารักกันปะ
มันชอบเถียงกันปะ
อืมฟินขอแรงกว่านี้ได้ไหม
อืมมันหงิดด้วย อ๋อ ขัดขืนขัดขืนของเขา
ขัดขืนอะไรอ่ะ
หน้าหงุดหงิดจริงนะ อืม
คือไทยอยู่กับพีมมาดูตัวเล็กตัวน้อยจัง
จริง
ฮะ
พุงออกเลย
เขาเติมแมวกันรุนแรงเลยนะ
อืม
อยากถามไทยว่าแก้มพิมพ์หอมมากไหม
นี่ไง
โอ้โห
มี มีรูปแล้วมีคลิปด้วยอ๋องอนอะไรกันปะเนี่ย กดไหลอ้วน
โอ้โห
เชื่อแขก
คือก็เป็น skinship ขั้นรุนแรงมากนะมึง
อืม
อือหือ ต้องได้จับกันตลอด
ฮะคือรวมรวมทุกช็อตมาแล้ว
คือจะกินกันได้กินกันแล้ว
เฮ้ยมันเป็นรูปที่ใครได้ธนาทำยังไงได้รูป
อืม
ถ่ายรูปแปลกๆอืม
ใจจะวายของมันช่ำ
อันนี้ไม่ใช่การตัดต่อ
ภาพจริง
คนที่เห็นก็เป็นคนจริง
เนี่ยว้าวเนี้ยแอร์ฟินน่ะ
เป็นคลิป EP เท่าไหร่วะสิบปะ
เออประมาณนั้นปะเก้าสิบก็ที่ว่าถ่ายรูป
อืม
อื้อหือทำไมน้องยาสวยจัง แล้วมองกล้องเลยนะ เอ้ย
อืมว่า
มีการบอกแฟนนะเล็งเล็งเล็ง
แต่ละแต่ละ
เอ๊ะ คือเขาจ้องจะแกล้งอ่ะ จะแกล้งน้องพีมอ่ะ ทำไมหล่อจังวะ
อืมนี่แบบไปเอา
ฮะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ฟ้า
จับมือเหรอ
อืม
ว้ายพิมพ์ทายตายกันหมดอยู่ตรงนั้นนะ
เร็วที่สุด
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าพี่ยงอ่ะพี่ยงอะไรรู้อยู่แล้วแต่ว่าคนคนที่แบบผมคิดออกเลยก็คือไทยชยานนท์นะเอาจริง
อุ้ย อืม
พอมานึกถึงไทยชยานนท์อะแบบการที่แบบมีปัญหาแล้วเขาก็แบบ
อืม
โลกๆไว้ก่อนนะ โลกๆเฮ้ยมาเพื่อนคุยกันเลยอะไรเงี้ยไม่แต่ว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่
เป็น character เนาะ
อืมอืม
ดีเพราะว่าเพราะว่า
ในกลุ่มคนคนแบบนี้
ก็ถูกแล้วเพราะว่าสิบสองคนเนี่ยบางทีมันไม่ได้แค่ทะเลาะเรื่องงานมันแบบ
อืม
การที่ผู้ชายสองคนมันอยู่รวมกันบางทีมันมีแบบเรื่องนู้นเรื่องนี้เต็มไปหมดเลยที่เราจะแบบทะเลาะกันได้ แต่ว่า
อุ้ยอุ้ย
วิธีทางออกของเราก็คือแบบต้องคุยกันอะไรเงี้ย ซึ่ง
อืม
ซึ่งก็ทุกคนก็ active กับกับสิ่งนี้มากขึ้นแหละภาคหลังแต่ว่า
แต่ว่าไทยจะเป็นคนคนนั้น ที่แบบ
ผมผมคิดไทยเชียนนท์กับพี่รันเลย
ให้เคลียร์กันนะ
ออกได้เร็วเร็วแก้ปัญหาเร็วที่สุด
อืม
อืม
ใช่
แล้วไม่มีลมณ์แอคตามนั้นแหละครับตามที่เห็นคืออินเห็นหน้าพี่ไทยแล้วก็จะร้องไห้แล้ว
โอ้ยแต่ไทยทำถึงจริง
เห็นมันหันหน้ามาแล้วแบบ ปากมุบๆเออแล้วก็จะไปแล้วอะคิดว่าจะไปมันจะไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
โอ้โห
อื
น่ารักนะ
ม แพ้น้ำตาแฟน
คือไทยน่ารักจริงๆนะไม่ดูดิร้องไห้ดิร้องไห้ขนาดไหนแล้วเหมือนห้ามอารมณ์ค้างด้วยนะแบบต้องเล่นต่อให้จบอะเนาะแต่นั้นอารมณ์มันค้าง
จริง อืม อืม ฮะ คือก็จะจุ๊บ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 กันอยู่อย่างนั้น
อื้อหื
อืม
แล้วรูปเยอะมาก
จริง
อ๋อทีมทีมไทยไปแล้วทีมทีมไทยไปแล้วเหลือคน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย้
เฮ ย
เน็กอีกแล้ว
กดไลค์
เน็ก เน็กคุย
อ๋อ เขาก็รู้กันเลยว่าด้อมเนี้ยคือกดไลค์อ้วน
อืม
ฉันว่านะ
สองอ๋อ
สิบสองคนวงบัสอะแอบส่องเราพวกเราอยู่ตอนนี้ แอบส่องพวกเราว่าพวกเราเนี่ยชิปใครบ้าง ชื่ออะไร ชื่อชื่อ keyword ของเรานะคือชื่ออะไร
อืม
ทุกคนน้องยงน้องย่าคือรู้หมด
อืม
นี่น้องย่าโอ้โห
นี่พี่กับน้องจริงปะเนี่ยพิมพ์ตัวใหญ่มากคุณจะบ้า
จริง ใครพี่ใครน้องกันแน่ คืออุ้มพี่ปิวไอ้บ้าไอ้บ้า ก็พิมพ์ไทยไม่ใช่เหรอจ๊ะ
อืม
หอมทีหนึ่ง
หอมแบบชื่นใจอ่ะเนี้ย
อือหืออันนี้ อันนี้เห็นแบบ อันนี้ขึ้นฟีดเยอะนะ
อืมน้องไข่ต้ม
โอ้โหอืมทุกคนดูชินมากอะ
อืมมันคือเรื่องปกติของไทย
ทุกคนชินมาก แต่ฉันรักเธอ
อุ้ย
ทีมชอบทำสายตาเจ้าชู้อะ
ครับผมผมก็แบบอดไม่ได้ไงผมอดไม่ได้ที่จะแบบ
แต่ผมสวยอะครับ
เฮ้ย อืมสวยอะไรเงี้ย
แต่แต่ไทยสวยจริงนะ สวยได้อะ
แฟนผมสวยอะครับ
ฮะ
ครับผม
สองร้อย
โอ้
ครับผม
สองร้อยเซนติเมตร
อืมเขาชอบหมาเหรอ
อื ม
เติมหมา
อืมคือคือพี่เป็นหมาน้อยของเขา
อืม
อืมเขาติดกิน
เอาจริงๆกูว่าไทยชอบติด skinship หมาจริงๆนะเว้ยเห็นหมาปะ
เออเขาก็ติด
มันชอบไปจริงทุกคนเลย
เออ
แต่เขาไม่มีหมา
อุ้ยย่า น้องย่า
ย่าเร็วย่าเร็ว
อ๋อ
ย่าเอาย่ามาย่าย่าอยู่ไหน ย่า
อุ้ย
อืม
อ๋อ คือพีมาชอบแซวชื่อ
ยาก
ย่าย่าตลอด
หัวหน้าสมาคม
ย่าจงเจริญครับ คือพีมอะเป็นหัวหน้าสมาคมน้องย่าแห่งประเทศไทยค่ะทุกคน
อ
อื
ื
ม
ม
นี่พี่ไทย น่ารักอยู่แล้วปะวะ แล้วคุณยิ่งกว่าใคร มาตองสูตรสีแดงควงกองคู่ใจ
อืม รักคุณนี่ก็ใครเนี่ย หมายถึงเพลงที่ร้องหรือบอกคนในรูปคะ
ยิ่งกว่าใคร มากับม้าแล้ววันไหนมาแล้วผมมากับป้าแล้วว่าม้าไม่ได้อยู่ ผมก็ไม่ได้ดู
ฮะ
ไม่ได้ดูแลเพราะว่าม้าอยู่ไทยแต่ว่าใจอยู่ที่เธอ เธออยู่ที่ไทย
ฮะ
ใครอยู่ที่เออแล้วเออเออใครอยู่ที่ไทย
ใจอยู่ที่ไทย
จบ
อ่าสด
มากับม้าแล้ววันไหนมาแล้วผมมากับ ย่าย่าเร็วย่าเร็ว ย่าเอาย่ามาย่าย่าอยู่ไหน
อืมอืม
คือไทยในเวิร์สวยปะ เป็นยายยายโอ้โห
อืม
คือคุณจะรอคุณจะสวยก็ได้อ่ะ
อืม
โอ้โหเฮีย
อืม
อือหือ
การที่เราเสพอะไรแบบนี้บ่อยๆมันจะแบบเอ้ยยังปักไม่ถูกสักที
เออจริง
คือตอนนี้เราภาวนาให้เราไปทุกทุกด้อมของบัสอยู่ แล้วเราจะเลือกมาว่า โอเค เราจะปักคู่นี้ EP ต่อต่อต่อช่วงเลือกทุกคนใครมีด้อมไหนก็ป้ายเรามาได้เต็มที่
คือคนไทยต้องอุ่นเหรอ
อืม
โอ้ยอย่าอ๋อมอย่าคิดไปไกล
อ๋อเอ้า
คุณตัดบทฟินเมื่อกี้ของฉันมากนะ
I'm okay I'm fine 괜찮아 땡 Ku menahan rasa sakit Rasa sakit Angin tuh พบเจอและเธอคือสิ่งเดียว
เขียนชานา
ฮะ
ที่ฉันกำลังขาดแต่จำเอาไว้เราห่างกันเพียง
อ๋
อื
แค่ชั้นบรรยากาศ
ม
อ ให้ดูการ์ดพิมพ์ไปแล้วกี่รอบ
โอ้ยเจ็บคอเลยนะ ของพีสุเป็น ฉันจึงเป่าแค่เธอเพื่อให้เธอลงไหลทองที่แปะหน้าฉันนะครับผมนะครับ
นี่พี่ไทย
เป็นการอธิบายที่ให้
รักคุณยิ่งกว่าใคร
รักคุณซะยิ่งกว่า
เข้าใจ
มาพร้อมสูตรสี
ใคร
signature
แดง
อุ้ยรูปนี้นี่คือแบบวัตถุนี้
พูดไม่ได้เลย
ผมให้เขาเลยจริงๆ
ฮะ
เรื่องเหล่าทองเนี่ย เออสีแดงผมชอบสีแดง
ฮะ
ลาวท้อง
เราคือแปลว่าอะไร
ผมชอบรูปนี้ว่ะน่ารักว่ะเลยดิ
ไม่ได้เป็นเขานะเป็นโชว์ที่ดี อันนี้เป็นกล่องเล่นกัน Where the Spotlight Ever Reach
วิเวียนเส้นดำเหรอ
ดีว่ะ
อืม
เพิ่งเคยเห็นคนใส่กันนะ
ดีว่ะ
ไอ้นี่มันเอาสุดไง คือมันเอาแบบ คือผมผมอยู่ในเหตุการณ์คือผมอยู่ในเหตุการณ์ผมมั่นใจมาก
อืม
คือพีมเนี่ยมันเห็นว่าพี่เขาถ่ายและพีมมันเลย act นี้ อันนี้พูดจริงนะ อันนี้ไม่ใช่เป็นธรรมชาติที่มันสุดนะคือเอาภาพที่มันสุดเขาไม่ act ขนาดนี้นะ อันนี้พอมีกล้องมาเลย act นะครับรูปนี้บอกเลยพูดจริงนี่เขียนภาษาอังกฤษเอาจริงพี่วัสสุนี่ลายมือเขาไม่เหมือนหน้าเขาเลยนะเอาจริงลายมือเขาสวยมากลายมือเขาแบบ ดูไม่ใช่ดูไม่ใช่พี่วัสสุอะคือลายมือดูเป็นแบบเด็กเรียนอะเด็กเนิร์ดอะไม่ไม่ได้เลยเอาจริงพี่วัสสุนี่ลายมือไม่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 ถูกไม่ถูกต้อง
อันนี้ชมชมใช่ไหมชมโอเคชม อะ
อืมอะลายมือสวยก็ไม่ถูกต้อง
พิมพ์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 
พิ
พิมพ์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 
ม
พิมพ์แล้วพิมพ์ไอ้พิมพ์แล้ว
อืม
พิมพ์จริงดิ
พิมพ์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 
ก็ถึงว่าแล้วทำไมถึงชื่อกดอะไรอ้วนอะ
พิม
น้องพิมพ์หยุดถ่าย
อ๋อพิมพิม
เมื่อกี้มีน้องฟิล์มไหม
อืมหักแน่อ่าไม่ไม่
ไทยมาแล้ว ได้ไหมได้เลย ได้ไม่ได้ใส่
อะไรวะ น้องคนนั้นกลับมาจากปารีสก็แซวน้องย่าอยู่อย่าง
อืมปารีสมีอะไร
เอ๊ะ
อืม
มาเขียวชมพูมาเลยมาเลย พร้อมไหมพร้อมคุณพร้อมไหมพร้อมนะถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
คือ คือพี่แอกเนี้ยคือแบบโหน้องย่า ชัดเจน
อืม
หล่อไหมหล่อเลย
พี่ไทยหน้ามุ้ยพี่ไทย
พี่ไทยหน้าอย่างมุ้ยพี่ไทย
เออ
อ๋อพีมแซว
หล่อไหมหล่อเลย
ใจสวยว่ะ
สวยอะไร
เออว่ะ
นี่ไทยสวยว่ะ
น้องย่า
มาดามย่า มาได้มาได้ ปากกาย่า คุณกลัวด้วย
คือเขาเพ้อนั่งเพ้อคนเดียวว่าพี่ไทยสวย
แต่แบบเออเดี๋ยวนี้แบบผู้ชายทรงกันว่าสวยเนาะ
แปลกเนาะ
อืม
มันแบบอะไรใหม่
อะไรใหม่
ซองปริศนานำส่งถึงมือคุณครับพิมพ์วสุ
ๆอืม
นี่ครับนี่คืออะไรครับไม่ครับใครครับ บอกไม่ได้ครับคุณพูดมาใครผมว่าอย่าบอกนะ
เหมือนมากเออเหมือนนะ
ซองปริศนานำส่งถึงมือ
พูดมา
ๆคุณพูดมา
คุณครับพิมพ์วสุ
คุณห่วงเหรอ
อืม
เอะ
นี่คืออะไรครับไม่ครับ
หึ
ใครครับ
เพลงขี้หึงอาจจะเข้ามานะ
คุณพูดมา
อาจจะขี้หึงเกินไปอันนั้นไม่เข้าไม่เข้าโอ้สวยโล
เขาคือใคร
อะไรเนี่ย สวยโล
ปากกามันก็เป็นแบบปากกาไม้ เขียนใส่ไม้มันก็ซึม
ด้านเดียวจะพอไหม
แล้วถ้าซึมถ้าซึมนี่คือยังไงครับ
อืมคือพี่ที่ส่งมาให้เราเนี่ยแอบเมนไทย
เออไม่เพราะเพราะตอนแรกพี่ตั้งให้สองนี่เพราะพี่ไม่รู้ว่าเขาให้แบบ
อืม
ถ้าพี่ไทย
บางทีนะต้องฟังอ่ะเออแต่ว่าเดี๋ยวมัน
ถ้าพี่ไทยถ้าพี่ไทย พี่ย่า น้องย่า
เออ
รู้ว่าเป็นพี่ไทยอะไรนะ
อืม
รีบวิ่งมากระโดดก่อนน้องพิมพ์ อืม อืมเจ็ดแปดเก้า
อืม
โอ้ยเราเตรียม react ทุกคน
อันนี้น่าจะตอนตอนเลือกแล้วปะ
อ๋ออ๋อ
แบบ ใครกระโดดมา
ที่แบบ อืม เสียดายมากเลยที่ไม่ได้ตามดูตั้งแต่ตอนนู้นเนาะ
อืม
สายตาไอ้หมาเด็กมาเอาเรื่อง
อืมเห็นด้วยเห็นด้วย
อื ม ฮะ จุบคอแอบแรงนะไมค์
อืมก็ตรงนี้
มึงเข้าใจว่าแอบจุบคอแอบแรงปะ
อืม
อ่ะกูเข้าใจได้ว่าพี่น้องเพื่อนนะเขาหอมจุบแก้มอะไรกันกูไม่จริงไม่เข้าใจหรอกกูเพิ่งมาเข้าใจวงบัตเขาทำกันเนี่ยแหละมึงกูเข้าใจปะแต่ไปก็แม่งก็ว่า
จริงๆไม่ได้เข้าใจนะแต่แต่ต้องต้องเข้าใจเพราะคนอื่นบอกว่าปกติ
จริงๆมันเป็นอะไร เออใช่ไหมมันเป็นอะไรมาใหม่สำหรับเรานะเว้ยแต่ว่าคนแฟนๆเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติของวงนี้โอเคเป็นเรื่องปกติเพราะเราก็เออเห็นหลายคู่ละพิมพ์ไทยน่ะชอบเติม แต่แต่คอมันก็เริ่มต้องเข้าใจใหม่นะ
เนี่ยทีมควรเป็นพระเอกซีรีส์อะโคตรหล่อเลยไอ้ป้า
จริง
ดูดิหล่อมากอะ
ผมทรงเนี้ยคือเข้ามากเลยอะ
พีมเป็นพระเอกได้เลยอะหล่อมากเลยเด็กนี้ดูดิแบบพี่ไปเดินแบบมาพูดตาตึง
คือ แต่ถ้าหมวกมาก็จะยิ้มให้
สเปคปะอ๋อสเปคเขาชอบหมวย
อืม
มาดูปฏิ
ฮะ
แสงหน้าตัวเองอะที่น่ารักขึ้นทุกวัน
หาจิ้มอะ หาจิ้มอะ
อืมน่ารักจังเลยครับ
คือพิมพ์พิมพ์พิมพ์ชมเหรอ
อืม
แล้วก็ไอ้แก้ว
น่ารักจังเลยครับ
เฮ้ยอันนี้ที่เราไปกิน
กระจายปะ
ให้พี่ไทยแล้วกัน พี่มาชอบอะไร พี่ชอบกองกอง thank you ครับผมกองผมน่าจะเมน เอาจริงๆน่าจะเมนแบบพูดจริงๆน่าจะเมนพี่ไทย
อืม
ก็ ไปกับไทยเลยไปกับพี่ไทยแล้วกันนะไป
สมมติว่ามาโรงงานวันนี้คุณเลือกบัสมาได้หนึ่งคน
เอาเอาอีกคนที่พูดเรื่องจริงจังไม่เก่งมาคือไทยดีกว่า
อืม อ๋อ จะเลือกแล้วใช่ไหมเขาจะเลือกไทย
ตัวเล็กมากอะ
ไซส์ขนาดได้ต่าง
อืมอืม
อืม
น่ารักเนาะ
พี่ไทยขึ้นมาหนึ่งสองมาจับพี่ได้
รู้สึกว่า
เข้ามาจะพิมพ์แน่น
เราเข้ากัน พี่ไทยอยากบอกว่าขอโทษที่บางทีแกล้งพี่ไทยเยอะชอบแซวพี่ไทยแกล้งพี่ไทยจนพี่ไทยไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนเล่นก็อยากขอโทษว่าความจริงรักพี่ไทยมาก
ๆอื
อื
ม
มน่ารักเนาะอืม
มีพี่อยู่ในตอนชีวิตเรื่อยๆเดี๋ยวรักรักพี่นะผมว่ารักพี่จริง
อุ้ย จบแล้วค่ะทุกคน น่ารักอ่ะ แบบติด skinship ทั้งคู่อ่ะ
อันนี้เราก็เก็บตก moment ที่เราน่าจะพลาดจาก EP ที่แล้ว
ใช่
ต่อไปเราจะ react คู่ไหนของบัสต่อทุกคนคอมเมนต์ใต้เราได้เลยนะคะ
ใช่ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย